สวัสดีครับผม มาดูอัตราทดของเอ่อ เครื่อง ริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับผมเนี่ย ริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ อัตราทดมันคิดยังไงนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วก็ปุ๋ยลงมาเนี่ย ดูนี่ก่อน ตัวนี้สิบแปดฟัน ตัวนี้ยี่สิบสี่ฟัน ตัวนี้สิบแปด ตัวนี้สิบสามนะครับผมสามฟันเนี่ยสิบแปด ก็คืออัตราทดตัวนี้จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งจุดหน่อยๆครับตัวนี้ ก็ นี่ครับตัวนี้สิบสามโอ้ยสิบแปด ก็เอาสิบแปดตัวขับนะครับสิบแปดตัวบน สิบแปดหารด้วยยี่สิบสี่ แล้วก็เอามาคูณด้วย ตีตัวขับอันนี้เรียกตัวขับแล้วอันนี้ตัวตามใช่ไหมอันนี้จะกลายเป็นตัวขับก็เอาตัวขับ ก็คือสิบแปด มาหารด้วยสิบสาม ได้สองตัวก็เอามาคูณกันนะครับผมเอาชุดนี้อันนี้ตัวขับตัวตามเอาตัวนี้ตั้ง ตัวขับ หารตัวนี้ได้ค่าเท่าไหร่เขียนไว้ ตัวนี้เอาสิบแปดหารสิบสามได้ค่าเท่าไหร่ปั๊บเอามาคูณกับตัวนี้ ก็จะออกมาเป็นอัตรา อัตราทดนะครับผมก็คือ ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งหน่อยๆครับหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ตัวนี้ครับผมก็คือ ตัวนี้หมุนหนึ่งรอบ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งจุดหนึ่งสามรอบนะครับผม ก็ไว้ง่ายหนึ่งหนึ่งเกือบหนึ่งต่อหนึ่งตัวนี้ ครับผม ถ้าเกิดเราจะให้มันเร็วขึ้นนะครับผม ก็จะเอาตัวนี้ พลิกกับตรงนี้ครับผม ก็เป็นค่าเท่าไหร่นะครับก็มันจะเยอะขึ้นเนี่ยก็ต้องหารดูนะครับผม โอเคครับตัวนี้คือหลักๆมันก็คือไร่ละสอบ บางคนก็เอาสอบ กระสอบกว่าๆนะครับผม ตัวนี้เป็นริปเปอร์สี่ขานะครับผม โอเคครับผมราคาก็สี่ห้าประมาณนู้นแหละ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับผมอันนี้สแตนเลสอันนี้ก็เลสอันนี้เป็นพลาสติก ที่แบบทนการกัดกร่อนนะครับตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม จัดไป